โอ้ลืมค้ำไม้ไปพร้อม เต็มพื้นเลยครับเพื่อ เสียดายนะครับ ค้ำขึ้นก่อน โอ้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  ค้ำทั้งหนึ่งไปทั้งหนึ่งบัดนี้โอ้ยเอาลงดีกว่า ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาหยอดน้ำกรด <laughs> ยางออกหลายนะครับ251ทำงานอากาศดีนะครับ24องศา อากาศเย็นสบายนะครับเบิ่งแม่บ้านเพิ่นสิคนนะครับวิธีการคนยางหลายๆนะครับ มันคนจังไดเบิ่งนะครับ โป ถ้วยใหญ่นะครับถ้วยลิตรครึ่งถ้วย 1,500 นะครับ 1,500 ซีซี คนเติมน้ำกรดเข้าไปนะครับคนประมาณ10วิ พอแล้วนะครับ มันก็จะแข็งตัวของมันเองนะครับปล่อยมันไว้นะครับ ตัวนี้แม่บ้านเพิ่นกรีดนะครับต้นนี้ ผมกรีดเองนะครับ ออกบ่ค่อยดีต้นนี้นะครับแต่ว่ากับ ถ้วย 1,500 ซีซีคือกันนะครับเดี๋ยวหย่อนน้ำกรดลงไปครับ หยอดลงไปนะครับ มือเดียวนะครับพี่น้อง โคนครับ หมุนขวา5วินะครับ มีดแรกครับ หมุนซ้ายนะครับ5วิเอา10วิพอนะครับเอาหลายเปลืองเวลานะครับมันก็สิออกแขนๆนะครับนะ ออกยุ่ยๆแขนๆจักหน่อยนะครับ ยางออกหลายเฮาสิคนจังไดเฮาเติมน้ำกรดจังไดนะครับก็กรีดเมื่อคืนนี่ต้นนี้โอ้พี่น้องเกิดอุบัติเหตุแล้ว ล้นโป๊ะโอ้ คุณน่ะ โอ้ลืมค้ำไม้ไปพร้อม เต็มพื้นเลยครับเพื่อ โป๊สำรองก็มีอยู่ร่องไว้นี่ ลืมเอาร่องนะครับบ่คิดว่าเพิ่นสิออกคักปานนี้นะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่า เต็มเลยครับ เนี่ย โอ้ 1,500 โอ้ย เสียดายนะครับ ค้ำขึ้นก่อน โอ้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  ค้ำทั้งหนึ่งไปทั้งหนึ่งบัดนี้โอ้ยเอาลงดีกว่า เอาลงครับเอาลง โอ้ย อุบัติเหตุปูหน่อยใส่ไปแทน โอ้ยเสียดายพี่น้องเอ้ยพุ่น เต็มทีบเลยบัดนี้ ต้นนี้ก็อยากออกดีแน่นะครับเพิ่นอยู่ในช่วงที่ หน้าเพิ่นก็บ่สูงบ่ต่ำนะครับจากพื้นดินก็ประมาณเมตรหนึ่ง ต้นก็ออกดีดี251ออกดีนะครับช่วงนี้ คือว่าใส่ได้เลยล่ะอุ้ย คนแห้งก็บ่ได้นะครับเพิ่นล้นโปะ นี่บอกเขาว่ายางล้นโป น้ำกรดบ่พอครับใส่อีกครับใส่อีก มีดแรกก็เน้นแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ามีดแรกเพิ่นอยู่ ก้นถ้วยนะครับก้นถ้วยมีดแรกนี่ต้องให้ รู้สึกว่าอยากให้แข็งแหน่ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับการค้นน้ำกรดมีอีกกรณีหนึ่งเด้นะครับว่า มันแขนอ้อน้ำกรดพอหรือว่าบ่พอนะครับ คันน้ำกรดบ่พอนะครับ มันก็สิเกิดฟองขึ้นมานะครับหรือว่าน้ำกรด แบบว่าน้ำกรดหลายโพดจังซี่น้ำกรด หลายโพดก็สิเกิดฟองคือกันนะครับ คันมันบ่เกิดฟองแสดงว่าน้ำกรดพอดีนะครับ เวลาเราหยอดกรดลงไปก็สังเกตน้ำโอ้แต่เสียดายนะครับปูน เต็มพื้นเลยพี่น้องเอาบ่ได้ดอกเอานะครับปล่อยมันไป ก็ยังย่อยอยู่ครับ ยังย่อยเสื้ออยู่นะครับ251นี่ครับ หยอดลงไปนะครับ พ่นจะประมาณ10 วินาทีนะครับ ราคา21 บาทนะครับที่สวนนี่ก็4 เมตร ขายเทื่อนึงนะครับ4 เมตรขายเทื่อนึง4 เมตรขายเทื่อนึงนะครับ ยาง11 ไร่นะครับ เอาเนี่ยบ่ทันหยอดน้ำกรดสิคนแล้วนะครับ สิว่าจังไดล่ะนะครับ ราคายาง บางเทื่อมันก็ขึ้นก็ลงตามกลไกตลาด ของเพิ่นนะครับเพิ่น เฮ็ดแนวใด เฮาก็เฮ็ดนำเพิ่นล่ะขายได้เท่าใดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เฮาตั้งราคาบ่ได้คืองัวเด้นะครับยาง เฮาไปถามเขานะครับซื้อจักบาทน้อเพิ่นว่าเด้นะครับ เฮากำหนดราคาเองบ่ได้คืองัวนะครับ ก็อดเอานะครับก็จักสิว่าจั่งใด ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ต้นออกนะครับ 251 ต้นใหญ่อยู่ครับ ก็ โอ้ แม่บ้านเพิ่นก็เก็บหยอดอยู่ ต้นใหญ่อยู่ครับ แถวนี้มันมาหัวไฮ่แล้วนะครับ โอ้นครับ เถียงก็มีเอฟ กะมื้อนี้กะจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ พี่น้องกะพาเบิ่งว่ามันออกดีนะครับ ยางช่วงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการหยอดน้ำกรดนะครับ ยางหลายๆจั่งซี้ เฮาสิหยอดจั่งใดนะครับ กะพี่น้องก็เก็บเอาไปปรับปรุงใส่ไฮ่เจ้าของนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มันออกหลาย เวลามันออกหลายเฮาก็สิหยอด ต่างกันกับมันออกหน่อยอยู่เด้นะครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าก็จั่งพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ สู้ๆครับ